สวัสดีครับทุกคน Thai Marine มาพบกันอีกแล้วครับผม วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมโคตรมีความสุขเลยครับเพื่อนๆเนี่ย Thai Marine วันนี้ผมทำบุญไปกว่าครึ่งแสนนะครับเพื่อนๆนะผมทำบุญร่วมกับสมาคมกู้ภัยนะครับ สิงห์หนึ่งรวมใจโอ้โห สมาคมนะครับผมขอทำบุญนะครับเครื่องเรือไปนะครับผมมีผู้ไม่ประสงค์ออกนามทำบุญมาแล้วห้าหมื่นนะครับผมก็ร่วมไปอีกครึ่งแสนเพื่อนๆวันนี้โอ้โหโคตรมีความสุขเลยทำบุญไปครึ่งแสนเพื่อนๆอนุโมทนาบุญให้ผมด้วยนะครับร้านผมบอกแล้วนะว่าไม่ได้ดีแต่ปากนะไม่ได้แจ๋วแต่ปากใจก็ใช้ได้ครับเพื่อนๆนะที่เคยโพสต์ไปบอกว่าถ้าไม่สบายใจนะครับผมว่าผมโกงหรือเครื่องผมใช้งานไม่ดีนะครับผมหรือแค่เอาไปฝันนะครับผ่านร้านผมไปได้เลยคือสโลแกนนี้มันใช้ได้จริงความหมายที่ผมทำเครื่องเรือเพราะผมทำเพราะมีความสุขเพราะชอบไม่ได้มาหวังผลกำไรหรือขายได้เยอะๆอะไรนะครับบริษัทผมไม่ใช่บริษัทที่ใหญ่ที่สุดนะแต่บริษัทผมเป็นบริษัทที่ใจถึงที่สุด <laughs> เออให้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แม่งเล็กน้อยอยากทำบุญจริงๆนะแม่งทำไปเลยนี่ครึ่งแสนแล้ววันนี้ <laughs> และแถมนี่น้ำมันเครื่องนี่น้ำมันเกียร์ให้ครบเลยเอาไปถึงนะครับผมสตาร์ทเครื่องใช้ไปได้เลยเดี๋ยวมาเปิดเครื่องดูกันว่าผมทำบุญตัวไหนให้กับสมาคมไปนะครับผมเพื่อนๆ นี่นะครับผมเป็นเครื่องสามสิบแรงม้าสี่จังหวะนะครับผมทำบุญนะครับผมร่วมกับสมาคมกู้ภัยนะครับ สิงห์หนึ่งรวมใจนะครับผมจังหวัดเชียงราย <laughs> ไปเชียงรายไปเชียงรายได้ไปเที่ยวแล้วมีพวกแล้วไปเชียงราย <laughs> อุ่นใจแน่นอนต้องไปเที่ยวนิดนึงเขาบอกเชียงรายมีของดี <laughs> ไม่ได้แจ๋วแต่ปากนะผมอ่ะนี่ใจผมก็แจ๋วไปด้วยมาดูเลยนี่นะเดี๋ยวจะส่งให้อ่าสมาคมนะครับเป็นเครื่องสามสิบแรงม้าสี่จังหวะนะครับ เครื่องสามสิบแรงม้าสี่จังหวะนะครับไปถึงพี่ต้องเติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับผมตอนนี้มันมีติดอยู่ก้นแข็งนะครับผมเนื่องจากโรงงานดูดออกพี่ค่อยๆเติมไปนะครับแล้วดูไม้วัดเป็นหลักให้อยู่กลางไม้นะครับผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม run-in นะครับสิบชั่วโมงนะครับใช้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคันเร่งนะครับขับไปเรื่อยๆในน้ำนะครับพี่นะน้ำมันเครื่องเนี่ยพี่ต้องเน้นเป็นของเรือโดยเฉพาะนะครับผมเน้นเป็นของเรือเลยนะครับ และผมก็แถมน้ำมันเกียร์ไปให้ด้วยนะพี่นะพอพ้นสิบชั่วโมงค่อยเปลี่ยนนะครับตอนนี้น้ำมันเกียร์มีอยู่ในห้องเกียร์นะครับผมพอพ้นสิบชั่วโมงค่อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์อีกรอบนึงนะครับผมน้ำมันเกียร์ก็ต้องใช้ของเรือโดยเฉพาะนะครับอ่า การ run-in การใช้เครื่องนะพี่นะหมายถึงเราใช้ในน้ำปกติครับ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขับไปเรื่อยๆนะครับพี่อ่าพอพ้น run-in สิบชั่วโมงแล้วพี่ก็ซัดได้เต็มที่เลยนะครับน้ำมันนะครับถ้าเป็นเบนซินล้วนจะดีนะครับถ้าเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าก็พยายามใช้ให้หมดนะครับอ่าเวลาจะเลิกใช้ก็ดึงแจ็คที่เครื่องออกนะครับให้เครื่องดับไปเองนะครับจะช่วยถนอมพวกผ้ายางลูกลูกยางในคาบูเรานะครับผมเครื่องเราจะได้ใช้ได้ยาวนานนะครับผมและก็อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งเราไปช่วยคนน้ำท่วมนะครับผมหรือ ช่วงน้ำแห้งน้ำลดน้ำตื้นเขินนะครับสำคัญอยากให้ลงตั้งแต่หน้าขาถึงเอวไปนะครับผมเพราะว่าหางตรงนี้ครับหางเนี่ยมันจะดูดน้ำเข้าไปเลี้ยงหล่อเย็นมันดูดแรงนะพี่นะอ่าถ้าน้ำตื้นนี่มันดูดโคลนดูดทรายไปอุดตัน overheat เลยนะครับผมอ่าถ้าเราปลอดภัยไว้ก่อนก็สักอ่าหน้าขาก็ได้ครับสักเอวก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็อ่าต้องดูนะครับลงไปก็ดูน้ำอ่าเลี้ยงนะครับออกท้ายเครื่องเป็นเส้นสมบูรณ์แบบนี้นะครับผม เครื่องสี่แรงม้าสี่จังหวะนะครับก็จะมีอุปกรณ์ของแถมนะครับผมที่สำคัญคือยางใบพัดปั๊มน้ำเดี๋ยวไปถึงพี่อ่าแกะออกมานะครับถ่ายยางใบพัดปั๊มน้ำหน้าหลังนะครับพี่นะแล้วก็รอบต่อไปจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อในแพลตฟอร์มออนไลน์ค้นหาแบบรูปภาพได้เลยนะครับผมหาซื้อง่ายครับเพราะมันใช้อะไรตัวเดียวกับยามาฮ่าครับ ก็จะแถมถังน้ำมันยี่สิบสี่ลิตรไปนะครับเวลาใช้ก็อย่าลืมเปิดวาล์วตรงนี้ครับพี่วาล์วทองเหลืองตรงนี้ต้องคลายด้วยนะครับ ลูกบีบนะครับอ่าแจ็คนะครับใช้ตัวเดียวกับยามาฮ่าถ้าสายเสียก็เปลี่ยนในออนไลน์เยอะแยะครับไม่กี่บาทครับอ่าบอกร้านค้าว่าเป็นแจ็คของยามาฮ่าครับผม นะครับผมอุปกรณ์ของแถมครบนะครับผมอ่าเวลาไม่เข้าใจการใช้งานตรงไหนนะครับไลน์มาถามผมได้ตลอดนะครับพี่นะก็ฝากอนุโมทนาบุญให้ผมด้วยนะพี่นะโอเคครับผมขอให้เครื่องของผมนะครับไปช่วยคนได้เยอะๆนะครับพี่และขออ่าให้ทางสมาคมนะครับปลอดภัยทุก เส้นทางทุกสายน้ำนะครับที่ไปช่วยคนนะครับผมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ด้วยครับจะหาเครื่องเรือดีๆหาเครื่องเรือราคาถูกนะครับผมมาให้เพื่อนๆได้ใช้กันอีกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม <laughs> มีความสุขเว้ยวันนี้ <laughs>
闇雲に探してた世界幻。